สักครู่นี้เราก็อ่านไลน์นะคะใน Facebook ของเรานะคะอ่านข้อความค่ะก็แฟนละครบอกว่าตอนนี้รอชมพี่แต้วอยู่นะคะเพราะแต้วเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักแสดงละครเรื่องรากนครานะคะของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ค่ะซึ่งตอนนี้ก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะทำพิธีบวงสรวงละครสองเรื่องด้วยกันนะคะนอกจากแต้วแล้วนะคะก็ยังมีน้องมิวด้วยมีหมากปรินด้วยแล้วก็มีอีกหลายๆคนเลยทีเดียวผู้สื่อข่าวของเราตอนนี้ก็อยู่ที่หนองแขมแล้วนะคะก็จะสดจากที่นั่นเลยทีเดียวนะคะพบกับคุณมุกรวีศรีใหญ่ค่ะ
ค่ะพี่แหม่มพี่ฝนและคุณผู้ชมคะขณะนี้ค่ะสดโต๊ะข่าวของเราวันนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศการบวงสรวงละครถึงสองเรื่องสองรสจากค่ายแอคอาร์ตค่ะหลังจากที่พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นะคะคว้ารางวัลจากโทรทัศน์ทองคำไปถึงสามรางวัลก็เปิดบวงสรวงสองเรื่องติดต่อกันเลยค่ะวันนี้คือมีเรื่องรากนครานะคะตอนนี้ค่ะบรรยากาศด้านหลังของดิฉันณขณะนี้นะคะได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนค่อนข้างมากค่ะที่จะมารอสัมภาษณ์นักแสดงจากทั้งสองเรื่องรากนคราค่ะเป็นเรื่องราวที่นำแสดงโดยหมากปริญค่ะแต้วณฐพรแล้วก็มิวนิษฐาค่ะเป็นบทบาทของแนวพีเรียดดราม่าเป็นเรื่องราวของความรักความแค้นแล้วก็โศกนาฏกรรมของเจ้าผู้ครองนครทางเหนือค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมิวต้องรับบทเป็นเล่นร้ายด้วยนะคะก่อนหน้านี้ค่ะเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์พูดคุยกับนักแสดงทั้งสามท่านค่ะถึงบทบาทความเข้มข้นความโรแมนติกดราม่าของเรื่องนี้ค่ะไปฟังสัมภาษณ์กันค่ะ
ไปไหนคะ
ไปค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะครับผมอ่ะยังเหรอพี่
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดี
เข้มข้นยังไงบ้างเรื่องนี้ก็ขอบอกก่อนเลยว่าเป็นละครดราม่านะครับย้อนยุคนะครับผมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักรักพี่รักน้องรักชาติบ้านเมือง แล้วก็ความรักของพระนางนะครับผมอ่า
ใช่ ค่ะ ก็จะได้เห็นความแบบเนี้ยค่ะ สวยงามของเครื่องแต่งกายแล้วก็ขนบธรรมเนียมของทางเหนือ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องเสื้อผ้าแต่เราจัดมาให้ตั้งแต่ภาษาทุกอย่างเลยค่ะ
ภาษาครับผม
สนุกมากค่ะ เนื้อเรื่องก็สนุกการถ่ายทำก็สนุกค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เครียดนะคะ แต่ว่าเวลาถ่ายทำเราแบบสนุกกันมากเลย แล้วเหมือนแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
คือในเนื้อเรื่องก็แบบแซ่บมากเลยอ่ะทุกทุกตอนคือจะต้องมีเรื่องอะไรให้มันแบบว่าโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่จะบวงสรวงในวันนี้คือเสน่ห์นางงิ้วค่ะต้องบอกว่าเป็นการจับคู่กันระหว่างอเล็กธีรเดชแล้วก็นิชาณัฐนิชาค่ะแล้วก็ยังได้ผู้กำกับสุดหล่อค่ะมานั่งแท่นกำกับเต็มตัวเรื่องแรกคือพี่อู๋ธนากรค่ะสำหรับบรรยากาศของเสน่ห์นางงิ้วแล้วก็บทสัมภาษณ์นะคะต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีก่อนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณมุกระวีนะคะ เมื่อสักครู่ดูใน Facebook Live ของโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ
ค่ะ
แฟนๆ Facebook มาบอกว่าอยากให้นักแสดงอู้คำเมือง เดี๋ยวเราจะบอกทีมข่าวของเราที่อยู่ที่นั่น
อ๋อ
แล้วก็เก็บมาฝากคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ